รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เด็กหญิงอภิสดา
รางวัลอะไรอ่ะ
นาถดารมชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนวัดม่วงอำเภอค่ายบางระจันค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่เด็กหญิงพุทธพรศรีวัฒนชัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะ รางวัลชมเชย2รางวัลนะคะ รางวัลแรกได้แก่เด็กหญิงทิตยาชนานิรมิตผลนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีค่ะ รางวัล ต่อไปเด็กหญิงทานสิริพันธ์ไพศิรินะคะ
ไปดู
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีค่ะ